สวัสดีค่ะ เพจเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้นะคะ วันนี้มาดูการเผาถ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนั้นต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีฟืนเลี้ยงไฟนะคะ ฟืนเราหมดนะคะ วันนี้เรามีฟืนเยอะแยะเลยนะคะสำหรับที่จะเผาถ่านให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก่อนที่เราจะเผาถ่านนะคะ เราก็ต้องเตรียมไม้นะคะ ไม้ ประมาณนี้นะคะ ตัดท่อนขนาดนี้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วเราก็จะคัดเกรดไม้นะคะ คัดเกรดไม้ไม้มีอยู่สามแบบนะคะ ก็คือ ไม้ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ ในถังสองร้อยลิตรเราก็จะเตรียมไม้ไม้ ไม้ท่อนท่อนใหญ่ไว้ข้างบนเลยนะคะ เพราะว่า ความร้อนมันจะขึ้นข้างบนก่อนนะคะ เล็กกลางใหญ่นะคะ เรียงตามลำดับนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตอนนี้ไฟได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยไฟได้ที่แบบนี้นะคะ ถ้าไฟได้แบบนี้นะคะ ก็คือเร่งไฟเลยนะคะ ให้เราใส่ฟืนเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ใส่ให้ได้แบบนี้นะคะ ไม้ยูคานะคะ จะมี ประสิทธิภาพดีมากนะคะ เป็นไฟแรงมากนะคะ เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะคะ อย่าให้ขาด ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็เปิด อย่าลืมเปิดหน้าเตานะคะ เปิดให้ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เปิดไว้ทั้งสองข้าง บังไหมคะ ฟืนนะคะ ฟืนเราก็จะ ฟืนที่จะใช้เลี้ยงนะคะ ใช้ประมาณตะกร้านี้ก็พอนะคะ ถ้าคายแก๊สแล้วเราก็หยุดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อีกนะคะ เนี่ยเราจะเติมฟืนไว้เลยนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ เติมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้สะสมอุณหภูมินะคะ ไฟเขาก็จะได้ เขาก็จะได้สะสมความร้อน แล้วเขาจะคายแก๊สให้เรานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพราะว่ามันมีช่องระบายอากาศอยู่แล้วนะคะ สองทางเตาสองหน้าเนี่ยจะเป็นเตาที่ติดง่ายนะคะ จุดครั้งเดียวก็ติดนะคะ เนี่ยอย่าหวงฟืนนะคะ บางคนบอกว่าเผาไม่ได้ เผาไม่ได้ เผาไม่ได้คืออะไร เพราะว่ามาตรฐานของเตามันมันมีระบบลงตัวของมันอยู่แล้วนะคะ ขอให้เราใส่ฟืนประมาณนี้นะคะ อย่าให้ขาด ตอนนี้ไฟดีมากนะคะ ไฟเราดีมากเลย ต้องให้ได้ไฟแบบนี้นะคะ เตารุ่นนี้ก็คือรุ่น Ssn01 นะคะ แต่เรามาหุ้มฉนวนรอลองดูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ความร้อนเร็วนะคะ เป็นเป็นระบบกึ่งเอ่อซูเปอร์ซันนะคะ ระบบกึ่งซูเปอร์ซัน กับเอ่อน้ำส้มควันไม้บวกกันนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ การเก็บน้ำส้มควันไม้นะคะ เราก็จะกรอกน้ำลงตรงนี้นะคะค่ะแล้วเราก็กลั่นน้ำส้มควันไม้ เราอย่าลืมหาภาชนะมากรองน้ำส้มควันไม้นะคะ ตอนนี้เราสะสมฟืนไว้เยอะแล้วนะคะ กำลังร้อนนะคะ ปัญหารู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราใช้ไม้ ไม้สดกับไม้แห้งนะคะ ผสมกัน แล้วเราก็มาบอกว่าถ่านสุกไม่เท่ากัน และอีกอย่างก็คือไฟมันไม่ถึงค่ะ ไฟเราต้องได้แบบนี้ค่ะ เราจุดไฟตอนแรกก็เหมือนที่อธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือจุดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องหวงฟืนนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะแลกอะไรมามันไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่หมดน้อยนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ กว่าที่เราจะได้ถ่านนะคะ ถ่านเราก็จะมีคุณภาพสูง เป็นถ่านไบโอชานะคะ เห็นไหมคะ ไฟมันติดดีนะคะ โดยเฉพาะไม้ยูคานะคะ ใช้ดีมากเลย เราก็จะใช้เวลาประมาณนี้ค่ะ ประมาณชั่วโมงเดียว เราเราแค่คุมไฟให้ได้ก่อน ในระหว่างนี้เราอยากไปทำอะไรก็ไปทำนะคะ แต่อย่าลืมมาดูไฟนะคะ มาดูไฟอย่าให้ขาด ต้องให้ไฟมันสะสมแบบนี้นะคะ อุณหภูมิต้องได้ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าตลอดเวลาค่ะ พอคายแก๊ส ไม้คายแก๊สแล้วเราก็กลับมาดูใหม่ว่า เอ่อ แก๊สดับตอนไหนเราก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วกับการเผาถ่านนะคะ เป็นเตาที่ พัฒนา ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเราไม่ต้องมายุ่งยากกับการเผาถ่าน ไม่ต้องใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนนะคะ ในระหว่างนี้เราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ สำหรับน้ำส้มควันไม้เราก็จะได้น้ำส้มควันไม้เข้มข้นนะคะ รุ่นนี้เราไม่ต้องใช้ดินอุดนะคะ เนี่ยไฟเริ่มติดแล้วนะคะ ฟังเสียงนะคะ เราต้องสังเกตเสียงด้วย อุณหภูมิเริ่มได้แล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ขอให้ไฟได้นะคะ ถ้าใครมีไม้ยูคาก็จะโชคดีหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟลุกดีมาก ใช้เวลาน้อยมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะสะสมฟืนให้ได้เยอะๆนะคะ ให้ความร้อนมันได้เร็วนะคะ เพราะว่าด้านหลังเรามีที่ระบายอยู่แล้วนะคะ เป็นเตาสองหน้านะคะติดติดครั้งเดียวนะคะ เนี่ยจุดไฟครั้งเดียวติดเลยนะคะ เมื่อก่อนเราทำไฟเตาสองหน้า เออเราทำเตาหน้าเดียวนะคะ ก็จะมีบ่นๆกันบ้างนะคะ ว่าเตาติดยาก แต่เตาเรานะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนๆนะคะ เราจะพัฒนาแบบว่าให้ให้เตาหน้ากว้างนะคะ มันจะได้ไม่ มันจะได้มีที่ระบายอากาศเยอะหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เน้นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ไม้นะคะ มีไม้อยู่สามแบบนะคะสามระดับนะคะ ไม้กลางเล็กใหญ่นะคะ ให้ใช้ไม้ไม้ใหญ่อยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะขึ้นข้างบนก่อนนะคะ หมายความว่าข้างบนสุกก่อนข้างล่างนะคะ ไฟติดแล้วนะคะ มั่นใจเลย ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เตาที่เราส่งไปนะคะ ส่วนมากลูกค้า จะรีวิวมาให้ดูนะคะ ร้อยทั้งร้อยได้ถ่านทุกคนนะคะ ไม่มีพลาดนะคะ รุ่นเตาเตารุ่นสองหน้าเนี่ยนะคะ ไม่เคยมีใครบ่นว่าเตาติดยากนะคะ นอกจากว่า ลูกค้าท่านนั้นจะดูแก๊สไม่เป็นนะคะ ดูแก๊สไม่เป็นแต่ว่าปล่อยให้ไฟ ปล่อยให้ไฟทำงานของมันเอง สุดท้ายแล้วก็ได้ถ่านนะคะ โอเคเลย รุ่นนี้สบายมาก สบบสำหรับมือใหม่นะคะ เตาแบบนี้นะคะ อยากแนะนำนะคะ ก็คือสำหรับมือใหม่เลยที่ไม่เคยเผาถ่านนะคะ ไม่เคยเผาถ่านสักครั้งเลย แนะนำเป็นเตารุ่นนี้นะคะ เอส เอส ศูนย์ ห้า เลยนะคะ เอส เอส ศูนย์ ห้า plus เอส เอส ศูนย์ สี่ เอส เอส ศูนย์ ห้า เอส เอส ศูนย์ ห้า plus แล้วก็ เอส เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ได้หมดนะคะ เพราะว่าเตาเราเป็นเตาสองหน้า ใครใช้ก็ได้ค่ะ มือใหม่ก็ได้ แล้ว ข้อสำคัญนะคะ เตาเราจะสะดวกสบายการเคลื่อนย้ายนะคะ น้ำหนักไม่มาก เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ ทำงานคนเดียว นะคะ ขอให้เรามีไม้เตรียมไม้ไว้นะคะ เราสำเร็จแน่นอนกับการเผาถ่านง่ายๆ จิ๊บๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าไฟได้ควันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น กึ่งซุปเปอร์ซันบวกน้ำส้มควันไม้นะคะ ยังจะมีควันนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับมากนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจดูงานนะคะ แวะมาชมงานที่ บ้านคำบงนะคะ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เรายินดีต้อนรับ สำหรับผู้ที่ใฝ่รู้นะคะ อยากเรียนรู้ อยากมี งานทำที่บ้านนะคะ เชิญแวะมาดูเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเตาเราใช้ได้ดีขนาดไหนนะคะ คอยติดตามเพจ เตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะคะ เราจะมีข้อมูลดีๆให้อ่านให้ดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ดูรีวิวของลูกค้านะคะที่ซื้อไปลูกค้าท่านก็จะส่งมาให้ดูนะคะ รีวิวเป็นการการันตีเป็นการ confirm ยอด เป็นการ confirm ว่าเตาของเราดีแค่ไหนนะคะ ถึงได้กล้าส่งรีวิวมาให้ชมนะคะ ตอนนี้เราก็จะคุมไฟไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะคะ ดูควันนะคะ ควันก็จะมีสี มีสีเอ่อขุ่นๆอมเหลืองๆนะคะ ไฟเริ่มติดแล้วนะคะ ไม่นานไม่นานเราก็จะได้ถ่านแล้วนะคะ ทางมะพร้าวเราก็เอามาเผาถ่านมามาทำได้นะคะ มาเลี้ยงไฟได้ ใช้ทรัพยากรที่อยู่รอบตัวนะคะ ใช้ให้คุ้มค่านะคะ เราไม่ได้ตัดนะเราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่านะคะ เราเราปลูกป่าทดแทนนะคะ อย่างไม้ยูคาอย่างนี้นะคะ อยู่ในสวนเรา เราก็ตัดมาทำถ่านได้นะคะ เราก็จะปลูกทดแทนด้วย ตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนนะคะ ต้นมะม่วงลำไยมะพร้าว ไผ่อย่างนี้นะคะ เมื่อวานก็ได้พูดถึงสรรพคุณของไผ่แล้วนะคะ ว่าไผ่มี ประโยชน์แค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะ ฟืนยังไม่หมดตะกร้าเลยนะคะ ไฟติดแล้วนะคะ เชื่อไหมคะ เนี่ย ฟืนนะคะ ตะกร้าเท่านี้นะคะ หมดไปครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะหยุดก็หยุดได้นะคะ รอแค่ชมแก๊สคายนะคะ ไม้คายแก๊สนะคะ เราหยุดก่อนแค่นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ เลี้ยงไฟไว้สักพักก่อนแล้วค่อยมาดูกันใหม่